สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือไข่ลูกเขยค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมัน และใส่ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มที่เราใช้เป็นไข่ไก่นะคะ เราจะทอดให้ไข่ไก่ของเราเป็นสีเหลืองทอง กรอบนอก นุ่มในนะคะ สำหรับน้ำมันพืชที่ใช้ในการทอดเราจะใช้น้ำมันปาล์มนะคะ จะช่วยให้สีเหลืองทองสวยนะคะ กลับด้านให้ไก่ของเรา สีเหลืองทองทั่วๆกันนะคะ ไข่ไก่ของเราก็ได้สีที่สวยงามแล้ว เราก็ตักพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำน้ำซอสราดแล้วนะคะ การทำน้ำซอสราดไข่ลูกเขย เริ่มต้นจากใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามเปียกนี้เราคั้นเองนะคะ เป็นน้ำมะขามเปียกสูตรเข้มข้น หลังจากนั้นจะใส่น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อีก 3 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ สำหรับ น้ำราดไข่ลูกเขย รสชาติของน้ำราดจะหวานนำนะคะ จะหวานแล้วก็เปรี้ยวเค็มตามนะคะ ใส่น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เคี่ยวให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราจะเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลของเราจะเหนียวเลยนะคะ ให้เป็นน้ำเชื่อมเลยค่ะ เคี่ยวจนน้ำซอสของเรา ข้นได้ที่แล้วเราก็จะนำมาตักราดตัวไข่ลูกเขยที่เราทอดไว้นะคะ ตักราดเลยค่ะ ตักน้ำซอสมาราดไข่ลูกเขยของเรานะคะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นเราใส่พริกทอดค่ะ แล้วตามด้วยหอมเจียวค่ะ โรยหน้าด้วยหอมเจียวนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไข่ลูกเขย ตกแต่งจานด้วยต้นผักชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขยของเราพร้อมตั้งโต๊ะแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ